คอน้ำเงินครับผม คอน้ำเงิน
แต่ตัวนี้เตี้ยกว่าตัวนู้นนะตัว
เตี้ยนิดนึงก็หนึ่งพื้นที่อยู่ด้านนอก แต่ว่าเขาจะได้โครงยาว
อายุกี่ปีเนี่ย
ตัวนี้5 ปีกว่าแล้วครับ ไซส์พ่อแม่พันธุ์ อันตัวนี้อาจจะเป็นคอน้ำเงินตัวด้านนั้นเป็นคอดำ ด้านหลัง อันนี้คอน้ำเงิน
เขามีแผลเขาโดนแผลที่คาง
พวกนี้จะเป็นลูกผสมแหละเขาเรียกว่าไฮบริดไปแล้วแหละ
ลวดเกี่ยว
ครับ อันนี้ยังได้เชื้อคอน้ำเงินพ่อพันธุ์ตัวนี้เพราะว่าเขาคงยาวมากเลย ใหญ่ด้วยตึกเลย <laughs> แต่ว่าเหมือนหลวงพ่อว่าแหละทำไมมองเหมือนเตี้ยใช่ไหม
มองเหมือนเตี้ยกว่าตัวนู้นนะ
ใช่ เพราะว่าหนึ่งพื้นที่ที่เขายืนนะครับผมมันต่ำ
ครับ
ได้
ไม่คือพวกนี้มันดีอย่างหนึ่งอ่ะ ตุ้มมันดีอย่างหนึ่งดีที่ว่าโรคภัยมันไม่มี
ครับ
มันไม่มีตามที่ดูนะ
ยากเด้
มันโรคภัยมันไม่มีมันไม่ค่อย
ผมเลี้ยงมา6 ปีนี่โรคนี่ไม่ค่อยเจอเลยได้หลวงพ่อ
ต้อง แล้วอันที่จริงตรงเนี้ยดูเขาดูดิหน้าฝนหน้าแล้งเขาอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าทนพอสมควรนี่เนี่ยใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นสัตว์ ของประเทศไทยเราเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้เลย
ครับ
มันไม่ว่าวัวหรือควายจะตายไม่ได้
ที่ ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องน้ำหรอกครับ น้ำควรเติมไว้ตลอดเวลา2 วัน 3 วันก็เติมไว้ อันนี้ผมใช้บาดาลก็เติม
ตัวนี้ทำไมให้อยู่ตัวเดียว
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แล้วเอาตัวเมียเข้ามาแล้วทีนี้ตัวเมียกับตัวผู้ยังเข้ากันไม่ได้
อ๋อ
ตัวผู้เขาเป็นสัตว์มาก
อ๋อ
เขาอยากผสมแล้วตัวนี้ตัวเมียไม่ให้ผสม
อืม
พอตัวเมียไม่ให้ผสมก็ทะลุคอกตรงนี้ไปเลย เป็นแผลอยู่นู่น
โอ้มามุด
ไปฉีดยาม่วงไว้
มุด
ใช่โอ้มุดหนีตายเลยครับ
เข้าไปดู
เพราะว่าตัวผู้จะขึ้นผสมไม่ให้ขึ้น มุดออกไปเลย นี่หลวงพ่อว่าจะให้มันจิกหญ้าดูสิ <laughs> หญ้างามเขียวแล้วเนอะ ยากพวกนี้เพราะว่ามันเป็นสัตว์
ไม่ได้กินไม่กิน
ครับ ไอ้ที่ว่าโล่งๆก็คือรอยเดินเขาเฉยๆ ครับ แต่ส่วนมากเขาจิกอยู่แต่ว่าไม่ได้ว่าจิกเป็นจริงมันจังเหมือนวัวควาย
แต่ทำไม แต่
ใช่มันไม่ได้กินหญ้าที่ว่าตั้งใจกินก็จะงัวควายน่ะพี่
ว่าถ้า โดยที่เรามองอ่ะอย่างเราเนี่ยเราทำร่มให้มันทักส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะพวกยาวๆ
ใช่ ครับ
ให้มันมีแดดมีร่มแดดร่ม
ครับ ถ้ามีร่มก็ดีอย่างหนึ่งก็เวลานกมันร้อนมันก็เข้าร่ม แต่เวลาฝนตกมันจะเล่นน้ำมันจะอยู่กลางน้ำแต่ข้อดีหลายอย่างก็คือแบบอาหารไม่เปียกด้วยนะ เวลาเราไม่อยู่
ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้เสีย
เวลาฝนตกมันจะได้ไม่เสียนะ
ใช่
นี่หญ้าพวกนี้เขาเราก็ตัดไป
ครับ อันหญ้าพวกนี้ก็ตัดเข้าเครื่องบดเลยเด้ ของผม
แล้วก็ไปมีส่วนผสมตามอัตราส่วนที่เรา
ครับส่วนผสมตามนี่แหละ มีลำบ้าง มีเม็ดข้าวโพด มีข้าวปงข้าวเปลือก ปลายข้าวหัวอาหารเล็กๆน้อยๆเราก็เตรียมเลย
ลูกเราเปลืองไหมเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสมมุติว่า
ครับ
เอาเนี่ยมีกี่ตัวเนี่ย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้มีอยู่ 7ตัว
ไม่เราถัวเฉลี่ยหนึ่งตัวเนี่ยเดือนหนึ่งอาหารจะหมดเท่าไหร่หนึ่งตัว ถ้านกรุ่นนะ
อาหารเนาะ ถ้าเป็นหัวอาหารล้วนๆเลยน่ะ
ไม่ใช่ที่เราผสมทำเนี่ย
อ๋อผสมทำ
ต้นทุนที่เราจะทำให้มันกินอ่ะ
ของผม มันตกเดือนละ3 สอบมั้ง เฉพาะหัวอาหารเด้
ต่อ ตัวเดียว
ทั้ง11ตัวเลย
อ๋อไม่ใช่เราคิดต้นทุนตัวเดียว
เอาตัวเดียวเลยมันไม่ได้คำนวณหรอหลวงพ่อไม่ได้คำนวณถ้าเป็นตัวเดียวถ้าตัวเดียวไม่เยอะหรอกผมว่า
โอ้โหใช่ เหรอ
เรามีผักบุ้งเรามีหญ้าปุ๊บเราก็หัวอาหารน่ะเราไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็นหัวอาหารวันละเหมือนผมบอกว่า10 กิโลนี่ต่อวันนี่ไม่ใช่ว่าต้องเป็นหัวอาหาร10 กิโลเด้
อืม
ก็อาจจะเป็นหญ้าครึ่งหนึ่ง หญ้าครึ่งหนึ่งผักบุ้งอีกหัวอาหารก็แค่ประมาณ2 โลนอกนั้นจะเป็นหญ้า
ไม่คง ไม่คง เออ คงมาขอข้อมูลเป็น
ครับ
ไอ้ในส่วนไว้เพราะว่าเราก็คงไปเตรียมอย่างแปลงหญ้าอย่างอะไรใช่ไหม
ครับแปลงหญ้าควรเตรียมไว้เลยครับ เตรียมไว้เลย
แต่ที่ดินพูดว่าที่อยู่ตรงโน้นอ่ะที่ของหมอตุ้มอ่ะ
ครับ
มันเป็นดินดงเก่าปลูกอะไรมันก็งาม
ครับดีเลย
แล้วก็เรื่องน้ำเรื่องอะไรมันสมบูรณ์เพราะว่าบาดาลเนี่ยเจาะไว้เป็นแสนละ
อืม ครับ โอ้ดีเลย
เรื่องระบบน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วง
เนี่ยของผมก็กินน้ำบาดาลได้ไม่มีปัญหากินได้ครับผม
ดู ต้นยางไม่ใช่เล็กอย่างนี้นะต้นยาง
<laughs> นั่นแหละ ถ้ามีต้นยางก็คอยดูครับผมเพราะว่า
ก็จะตัดออก
ถ้าตัดออกก็ให้รถแมคโครขุดตอออกเลยเด้อ
ขุดแล้วเราก็ปรับควรจะปรับให้เสมอใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ปรับให้มันเสมอขุดตอออกดีที่สุด
ปัญหาแต่ปัญหาตรงนั้นเป็นลูกรัง
ครับ
เป็นดินลูกรังกรวด ลูกรังกรวดผสมทรายด้วยนะ
ครับ ลูกรังกวดอะไรก็เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ครับลูกรังกวดเดี๋ยวเวลานกไข่เขาก็ทำรังเหมือนเดิมเหมือนกับที่คอกอยู่นู้นอ่ะ
อืม
อืม
ถ้าให้เลี้ยงก็คิดว่าคงจะเลี้ยงน่าจะเลี้ยงเป็น10ตัวนะ ที่แรกๆคือไม่ให้เลี้ยงน้อยนะเพราะว่าพื้นที่มันกว้างอยู่
อ๋อ ครับ
เราจะทำคอกให้มันกว้างเลยแต่อนุบาลในบ้านเนี่ยมันได้อยู่ตรง
ครับ อืม
มีบ้านมีที่บ้านอยู่หลังหนึ่งก็น่าจะกว้างกว่านี้ ที่มุงหลังคาไว้นะ
อ๋อครับ ดีเลย
ฝนไม่เปียกนะ
ครับ
แล้วก็กว้าง
อืม
ระยะ1 ปีเนี่ยมันน่าจะอยู่ได้มั้ง
อยู่ได้ครับผมระยะ1 ปีอยู่ได้ปีสองนกเริ่มโตขนาดนี้ก็ค่อยทำคอกแบบนี่
ค่อยทำคอกกว้างแล้ว
ใช่ครับผมวันนี้ผมก็ใช้ไวเมดนี่ก็อยู่ได้ครับผม
ตัวนั้นมันมีไอ้นี่อยู่แล้วไงมันมีกำแพง ปูนขึ้นมาขนาดนี้
ครับ
แล้วสูงนี้ขึ้นมาก็กั้นหมดแล้วเป็นอะไรกั้นหมดแล้วไม่มีอะไรเข้าไปได้มันก็อยู่อย่างนี้
อ๋อครับครับครับ อืม
แล้วก็หญ้านะมันคงไม่ยากหรอกเพราะว่าแปลงหญ้ามันมีอยู่
<laughs> ครับ ถ้าแปลงหญ้าเรามีเรียบร้อยมันก็ลดต้นทุนได้เยอะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติพวกนี้เขาก็กินหญ้าเป็นหลักอยู่แล้วแต่เราก็ควรเสริมพวกหัวอาหารพวกไอ้แคลเซียมเขานะครับผม
อันนี้ปลูกเราต้องรดน้ำใช่ไหมล่ะ
อันนี้ก็ปล่อยธรรมชาติเลยครับนี่ <laughs> อันนี้ตาสอง ตรงนี้เป็นตอสองแล้วตอแรกตัดไปแล้วครับ ทีนี้ก็ขึ้นมาใหม่แบบสวยเลยทีนี้แตกเลย อันนี้ก็เสียบไว้เลย ผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นสวยขนาดนี้ ไม่ได้ใส่อะไรเด้
แต่อยู่แถวๆนู้นน่ะ
ครับ
มันดินมันจะดีกว่าตรงนี้เพราะว่ามันเป็นดิน พูดว่าดินดงดินอะไรที่เป็นืดินธรรมชาติรู้แต่ปลูกต้นยางต้นขนาดนี้
อ ม ครับ ครับ
มันก็สมบูรณ์อยู่ที่นี่การที่ทำยางอ่ะ
สมบูรณ์
อย่างน้องมันไปทำไม่ได้หรอกไปกรีดยางทำไม่ได้เพราะเป็นผอ.ด้วยอะไรด้วยไม่ใช่ก็อยู่อย่างเดียว
อืมครับเป็นผู้หญิงเนาะแกก็คงไม่นี่ถ้าจ้างคน แต่นี้เราก็อาศัย
มันทำเองไม่ได้ก็เลยคิดว่าพอเกษียณแล้วอยากจะให้ทำ
ครับ เป็นหลานบ่
อันนี้เป็นน้อง
อ๋อเป็นน้องหลวงพ่อ ครับครับ
เป็นผอ.ลูกเต้าก็ทำงานหมดแล้วเป็นหมอหมดแล้ว
อืมครับ
ไปอยู่กับหลานมีที่ดินอยู่30
อืม
ไร่ปลูกสวนยางแล้วก็มีที่อยู่ทั้งนู้นทั้งนี้ก็มีที่ดินเยอะ
ครับ
เกษียณออกมาก็น่าจะ
นี่แหละข้อก็ทำง่ายๆอย่างนี้แหละหลวงพ่อไม่ต้องเนี่ยดูตัวอย่างแล้วก็ไปคิดได้เลย แบบว่าเราจะลงแบบไหน แต่ผมแนะนำเป็นเสาปูนนะอย่าเอาเสาไม้เหมือนผม
ทำไม
ดูนี่มันผุหมดแล้วเนี่ย
ก็น่าจะเป็นเสาปูน
ผมจะได้เปลี่ยนเสาแล้วเนี่ย
ถ้าเอาเสาเหล็กก็ดีเลยนะเราตัดเสาเหล็กแล้วก็
เสาปูน
เอาเสาปูน
เสาเหล็กก็ได้ไม่
เสาปูนเสาเหล็กก็ได้ครับ
ไม่เสาเหล็ก
เสาปูนแล้วก็ใช้รั้วตะข่าย
ใช่
แป๊บประปารั้วตะข่ายสนิมไม่กินไง
เพราะพวกนี้มัน ไม่โดดอยู่แล้ว
ใช่
ไม่โดดครับมันแค่วิ่งชน แต่เวลามันตกใจนะ
แต่ว่า
ใช้รั้วตะข่ายแป๊บประปาสนิมไม่กิน
อืม
ไม่
ไง
ประตู
โอ้ดีเลย
เนี่ยถ้าตัวขนาดนี้ไม่ต้องกลัวหมาแล้วมั้งนี่เนาะหมาเข้าอะไรมา
ถ้าแบบนี้ก็ไม่กลัวครับ แต่อย่าไม่อยากให้เข้ากลางคืน เพราะว่ากลางคืนเขาจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เอ้ยหรือหลุดมืออ้าวเห็นไหมมันยังมี
กลางคืน
ไม่ถ้าหมามันเข้า
แต่ก่อนก็มีหมาอยู่ แต่ผมใช้ลวดไฟฟ้าช็อตเอาทุกวันนี้มันเข็ดแล้วแหละ
ไม่ถ้าเป็นรั้วตะข่ายหมามันก็เข้าไม่ได้หรอก
ระวังของยายเขาตกกับโลก ระวัง ก็นั่นแหละระวังหลวงตาบอกให้ระวังไงลูก
อ้าว
อ๋อใส่ด้วย
เขาอยากทำตามดู
เออ
อ๋อมันไม่ตกจริงๆคล้องมือไว้อยู่ ใช่ นี่แหละเอาไว้ใช้งานแบบนี้
แต่ใครเขาก็ไป
ไปศึกษาใน YouTube ไปดูด้วย ผมก็จะลงคลิปไว้เรื่อยๆนั่นแหละ
ไม่คือ มาดูของโยมมาดูมานานแล้วศึกษา
อ๋อครับ
หลายๆฟาร์มทีนี้มันอยู่ไกลอย่างของอะไรนั่นก็ดูไกล
น้ำ
ครับอืม
ทีนี้เราซื้อของไกลอ่ะ
ครับ
เวลาเราปรึกษาเวลาเราอะไร
อยากไปให้ตาพาไป
ยาก
มันสู้คนใกล้ไม่ได้
อืม ครับ
เพราะคนใกล้ผ่านไปผ่านมาจะวิ่งไปหากันก็แป๊บเดียวใช่ไหมล่ะเราจะวิ่งมา
อืม ครับ ไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาได้เลย ถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยววิ่งไปแป๊บเดียวประเภทเรื่องฉีดยงฉีดยา นี่มือฉีดยาเนี่ย นี่แหละคนมือฉีดยาแต่ละรอบแต่ละรอบ
ทำไมดูตัวคนกับตัวนกมันเหมือนกันเลย
<laughs> เพราะว่ามันฉีดคนเดียวไม่ได้นะผมจับปากแล้ว ผมเอามันไม่อยู่ แต่ตัวตอนเล็กอย่างนั้นอ่ะ ฉีดได้วันก่อนก็ฉีดให้อยู่ เพราะว่ามันฉีดยาบำรุง
อันนี้อายุเท่าไหร่นะเอาในพ่ออายุที่ว่า2 ปีสะที่ว่า2 ปีมีไงที่ว่าปี
อ๋อนี่คู่นี้เลยครับนี่
รุ่น
ไปดูคู่นี้นี่คู่นี้ที่จะปล่อย70,000 นี่ครับคู่กลางนี่ แต่ว่านกยังเข้ากันไม่ได้ ก็เลยยังไม่ปล่อยเข้าหากัน ต้องรอให้ตัวเมียเป็นสัตว์ก่อนครับผม
แล้วสมมติว่าเรา
ก็เรา safety
เอาเล็กๆไปอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะไม่ทะเลาะกันไหม
ไม่ทะเลาะแต่ก็ต้องมาทะเลาะตอนตัวโตเหมือนเดิม
ทะเลาะตัวโตเหมือนเดิมคู่นี้ใช่ไหม
ครับ ทำคู่นี้ครับผม
อ๋อยังไม่ถูกกันเลยอยู่คนละคอก
ใช่ ไม่เชิงว่าไม่ถูกกันหรอกเพราะว่าตัวผู้เขาเริ่มเป็นสัตว์พอเริ่มเป็นสัตว์แล้วตัวเมียยังไม่เป็นอ่ะพี่ พอตัวเมียยังไม่เป็นสัตว์ก็จะไล่ตัวเมีย
มันบ่ทันหืน
ครับแล้วก็ตัวเมียอายุเด็กกว่าเพราะว่ามันห่างกัน3 เดือน
อืม
ก็เลยเราต้องตัดปัญหาครับเดี๋ยวตัวเมียไม่กินอาหารก็ต้องแยกไว้สองคอกแบบนี้แหละครับ พอแยกไว้ก็ดีอย่างหนึ่งได้ก็เขาก็เริ่มกินอาหารดีแล้วก็แบบร่วมคุ้นคน
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว คู่นี้ก็เข้าได้เข้าไปให้อาหาร
อ๋อแต่เข้าไปหาไม่ดุ
อ๋อเนี่ย
ครับ